หลังนี่ติดแล้วอือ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 โอ้ตัวนี้ นั่นนั่นอืออือเดือดครับเดือดมาหำอืออุ้ยบ่หลุดบ่หลุดบ่หลุดไม่หลุดไม่หลุดโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้องนั่นแหละครับนั่นแหละครับเอ้ยนั่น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 ครับพี่น้องครับ ลงท่ง Channel มื้อนี้ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุปูสุคนครับสวัสดีกัน <laughs> เด็กในจังน้อยพี่น้องครับสวัสดีกันยามมื้อคืนบ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดเด้อครับเด้อผมได้เขียดมานะครับก็ว่าสิมาลงหมายใหม่นะครับเป็นหน้าเข่าของอ่าหน้าของอาอยู่ข้างๆกันนะครับอยู่ใกล้กันวันนี้มากับลุงครับไปคิมมิมคิมมิมเลยอุ่นอู้ป่าสวบพี่น้องป่าสวบดีครับเนี่ยครับก็เลยสิมาลงเงียเขียดไว้นะครับมันหันสวบช่วงข้างนี่พี่น้องโอ้เดือดเลยเนาะไอ้ไม้นี่เพิ่นบอกว่ามันเดือดคักว่าซั่นกินคักเลยสิมาลงเบิงอันนี้เบ็ดหลังแรกเฮาพี่น้องเอาเดี๋ยวเฮาใส่กันให้มันแล้วกันพี่น้องจังสิมาเลาะมายามเบิงเนาะครับเนาะว่าสิเป็นกันจังไดคือเพิ่นว่าบ่อ่ะโอเคครับผมครับพี่น้องครับใส่แล้วเด้อครับผมผมก็ได้นี่ครับผมใส่ไปโค้นั่นนะครับพี่น้องไปพูนเลี้ยวมาทางนั้นไฟคลิปมิมอยู่ไฟไฟหน้าเพิ่นครับเจ้าของหน้าไอของฟังผมเนี่ยมันอยู่เป็นเป็นหนองเทิงได้พี่น้องเป็นไฮหน้าไฮเทิงของเพิ่นจะเป็นทางล่างเขาจังมาเบิ่งว่าหมองล่างกับหมองใต้สิเป็นจังไดอ่ะไปรอชมกันเลยครับสวเสียงสวบได้แล้วจักสิเป็นสวบของเจ้าของบ่ใส่ละเบ็ดมาครับพี่น้องครับหือพี่น้องแบบใดนี่หลังแรกหลังแรกกระโดดเลยครับพี่น้องครับนั่นครับเอาเกี่ยวก่อเขาลุมอุ้มแล้วโอ้ยอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะโอ้ยกินมินกินมินนี่ครับ เฮ้ย แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง ผมว่าน่าสิแม่นไส้นี่แหละส่วนหลายนะครับ ปลาไฮนาแต่ว่ากับตัวงามครับพี่น้องตัวอ้วนอยู่ อุดมสมบูรณ์นะครับ เอาเดี๋ยวเก็บแต้มครับโอ้กินเลือกอยู่ดอกเว้ย นี่ครับ <laughs> เอาพี่น้อง โค้งลงงงกันลังนี่ครับ ไม่หลุดครับพี่น้อง อาการนี่หลุดนี่ เสียดายเสียดายทำไมยังไม่ แต่ว่าเขียดผมว่าคาดว่าจะได้ไป จับไม่พี่น้อง อ่ะอยู่ใกล้นี่แหละ มองจับห้องนะครับ พอมันเหลือหน่อยครับผมว่ามันจิตเกือบสิจุหลังหมดแล้วผมใส่ประมาณสามสิบหลังครับ นี่ครับ เปลี่ยนเงียกันครับผม โอ้เสียงกัดพี่น้องนี่ คุณแท้ในในไหหน้าครับ พี่น้อง เสียงเสียงทั้งหนาครับผมใส่เสียบมือนี้ไว้ท่านในแล้วนะครับ เอาลังนี้ ลังนี้บ่หล่อนครับ ลังนี้ก็บ่หล่อนเดี๋ยวเสียงทั้งหนาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ผมว่ามีลุ้นแน่นอนแหละ ไหนเอ่ย ใส่ละใส่ละหัวใส่ หมูนี้บ่ได้ใส่ครับ นั่นเดี๋ยวพี่น้อง อุ้ย เป็นยังสั้น โอ้ยสวบเขียดไปซื้อๆครับ โอ้เดือดเดือดพี่น้องเดือดเดือดไม้นี่ ตายเห็นแจ้งเลยเขียดห้อง พี่น้องมันมันสวบขึ้น ขึ้นครับ สวบเบ็ดขึ้นทั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อืมเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ อืมเอาแล้วเอาแล้วนั่นครับนั่นครับ เดือด ติดแล้วครับติดแล้ว ดูเบิ้งดูเบิ้งใส่ปลาพี่น้อง มาแล้วแต้มสองเขาครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ นี่ครับพี่น้องแต้มสองเขา ใส่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องของ เอ่อ ป่าอยู่ไฮหน้านะครับเป็นประตูใหญ่ครับแต่ว่าสวบนี่โอ้เดือดขนาดครับทั้งใน นั่นปวดเสียงสวบ อ่ะเก็บแต้มครับผม ครับพี่น้องครับมาเบิ่งของเพิ่นวันนี้ครับ หลังจากที่เฮายามของเฮาแล้ว เป็นไง คือบ่ ใส่แต้ม
อิหยัง
ใส่ปลา
มันได้ปลาใช่ไหม
อืม
จับแถมดินมันแบบ
ของก็เสียบใส่
ดินแบบแบบแบบเหมือนอยู่ไหนวะ
โอ้ยติดหมูพี่น้อง ใส่
เลิศนะ
วัดตัว อือหือพี่น้องครับ มองดูมองดู ปลาตัวใหญ่แท้งูแม่ดังแหใหญ่
โอ้ปลาตัวปลา
ปลาตัว มากินเนี่ยมันขึ้นเองไหนนี่ โอ้ผมดูผล ดูผลครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับมายามของลุงมันกันครับ เป็นว่าสวบดีขนาดทางนี้ <laughs> แต่ว่าได้งูไปแล้วว่างั้น คือใส่ทีแท้ ใส่ทีขนาดเลย สองเมตรหลังเลยครับพี่น้อง ต้องได้ลุ้นกันละมื่อนี้ จำเลยครับ สองสามมือบางหันเพิ่นเอาไปสองโลครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน ลงเบ็ดบ่
ประมาณเสียงดินเรื่องเสียงสายดินเลย
<laughs> ยังย่างอยู่ครับพี่น้องเขียด ตัดภาพมาที่ของเฮาครับพี่น้องบัดนี้ครับ ห้ายามของเฮาต่อกันครับของเพิ่น <laughs> บ่เห็นเลยครับผมมีแต่งูติด เดี๋ยวมาเบิ่งของเฮาต่อนะครับมื้ออื่นเช้าก็สิได้เบิ่งพร้อมกันกับของเพิ่นครับของลุงนะครับ ว่าสิเป็นจังใดอ่ะผมเหลือเขียดอยู่ซ้ำนี่พี่น้อง ไปกันต่อครับกับสองแต้มเวลากับประมาณ เกือบห้าทุ่มโดยประมาณครับห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าๆนะครับประมาณนี้ ไปดุนไปเบิ่งต่อกันรอบสุดท้ายครับพี่น้อง สิจวดสิจาดบ่ นะครับ หลังแรกครับมองนี้สวบดีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าน้ำตื้นน่าสิมาช่วงดึกๆครับ พี่น้องเสียงกัดเดือดขนาดเลยครับข้างหน้าแต่ว่ายำมันนี่กันครับติดแล้ว <laughs> ติดแล้วติดแล้วนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใส่เดียวกันครับผมบิ๊กจิ๋วมาแล้วครับพี่น้อง เออ กำตัวให้เบิ่งกันนะ นี่ครับ บิ๊กจิ๋วเฮา เอาทางหน้ากระสวบพี่น้อง สวบเดือดขนาดครับมื้อนี้ ให้เบิ่งทางหน้ากันดูพี่น้อง เสียงสวบแห้งๆนี่มองใดครับ ว่างเปล่า มีเขียดทั้งยังครับ โอ้ยบ่แม่นหม่องนี้บ่พี่น้องสวบเบิ่งยานี่ บ่เขียดเขายังจะอยู่ซื่ออยู่ มันสวบอยู่ไส หลังนี้ก็ มันเขียดตายแล้ว โอ้พี่น้องสงสัยสวบหลังนี้ได้นี่ นั่นน่ะ เอามาเร็วเกินครับ ใส่ดีเปลี่ยนเงี้ยพี่น้อง น่าจะบ่กินครับแต่มัน สวบไปแล้วสิ เขียดตายปลาคอพี่น้องปลาคอ มันไต่เขียดนะครับตัวบักแห้ง ไปแล้ว มันบัน ทางพี่น้องทาง เดี๋ยวเราต้องดับไฟไว้นะครับ เสียงสวบบักแห้งพี่น้องทางนี้ ผมใส่ไปใส่ละ ทางสุดท้ายอู้พี่น้องแม่นอีหลีครับ อู้เพิ่งสวบพี่น้องเพิ่งสวบ นั่นครับ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะอุ้ยอุ้ยหลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ อุ้ยหลุดอีหลีพี่น้องอุ้ยท่านได้กินอยู่ ไปซ้ำ หลุดบ่ อุ้ยยังอยู่พี่น้อง พี่น้อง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  เห็นหัวเห็นหัวพี่น้อง หัวมัน เอาจุดละกรรมอะไรบ่นี่ เอาปล่อยเขากินครับพี่น้องกวนเขา ครับพี่น้องครับ สำหรับคืนนี้นะครับเราได้มาสามแต้มครับพี่น้อง อ๋อ ใส่บิ๊กจิ๋วครับผมป่าให้หน้า มานี่สวบดีขนาดพี่น้องสวบเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวเดือกแล้วนะครับผมก็สิได้เข้าบ้านพี่น้องไปพักผ่อนกันมื้ออื่นจังสิมา เบิ่งกันใหม่แต่เช้านะครับผมสิมากู เบ็ดกันเช้ายามเบ็ดแต่เช้าเฮานะครับ อ่ะอีเกิงขึ้นแล้วพุ่นพี่น้อง คือดวงบักงามเลยฝนตกบ่น้อยเนาะลุ้นกันอยู่ครับ ไหนบ่ เอาเดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผมสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้อง กับบรรยากาศ หมอกเต็มเลยครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้หมอกหนาคักหนาเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิไปยามเบ็ดกันนะครับ ยามเบ็ด ออกมาเวลาโดยอ่าประมาณ ตีห้าสี่สิบโดยประมาณครับผมพี่น้อง แต่ว่าหมอกหนาคักหนาเนี่ยลุงเพิ่นยามก่อนละพุ่น กินเม่มนะพุ่น เป็นจังไดบุเอาหมดคืนหาไดบุน่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปยามของเราครับ ไปลุยกันครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ได้มา สามแต้มน้อยๆครับผม ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามัน มันก็สวบคักสวบแน่ครับเมื่อคืนนี้ มื้อเช้านี้จังสิมาลองมาลุ้นเบิ่งเมื่อคืนนี้ก็สวบหลาย หลายหลังอยู่นะครับที่มันมันสวบบ่ติดนะครับกัดบ่ติดโอ้พี่น้องหมอกเต็มเลยครับ บรรยากาศดีขนาด เบิ่งบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ นี่ นี่แหละครับอีสานบ้านทุ่งเฮา ลองทุ่งนา บรรยากาศดีครับพี่น้อง อ่ะยามเบ็ดเฮาต่อครับพี่น้องเสียงสวบเสียงดินแล้วพอ เสียงดินไหลพี่น้อง หลังแรก หลังแรกบ่หมานครับ หลังสองกับบ่มีหยังครับ เกียดบ่ตายพร้อมพี่น้อง หรือมันสิสวบกินอยู่เช้านี้ เอาแล้วพี่น้องงั้นแหละครับนั่นแหละครับเอ้ยนั่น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  โดนครับหลังนี่ เรียบร้อย แต้มแรกเข้ามาแล้ว แจมครับผม ดูใส่เสียก่อน นี่ครับพี่น้องปลายังกัดเดือดเรี่ยวครับ มือเศร้าก็ได้ กัดนี่ทั้ง ทั้งหนองไต่หนองทึ่ง เอเล่เลยครับเอาเก็บแต้มครับพี่น้อง เอาพี่น้องยามสี่หลังครับ แต้มหนึ่งครับมาแล้ว ปลากัดเดือดขนาดพี่น้อง พูดอ่ะ เห็นไหมครับได้ยินเสียงบ่ สะอ่อนสะอ่อน หลังนี้ครับ หลังนี้ครับ เป็นไงพี่น้อง บนหน้าพาด หลุดโอ้ยหลุดครับหลังนี้ หลุดอีกแล้ว สวบดีคักดีแน่ โอ้หลังนี้โค้งพี่น้อง โค้งคือกันครับหลังนี้ อยู่ปะล่ะ โอ้ยบ่อยู่ครับ นี่พี่น้องขาด อีขาดเลย มันป่าหรือมันหยังล่ะนี่ ขาดเลยครับ ไปรุ่นไปยามมันต่อครับพี่น้อง ขั้นนั้นบ่กินเลยครับพี่น้อง มาลุ้นขั้นสุดท้ายเฮาครับเป็นยังไง ตอนครับหลังนี้ โอ้บรรยากาศก็สวยสดงดงามครับพี่น้อง เจ้านี่ โอ้ยหลังนี้ร้อน ร้อนครับร้อน ปลายังติ่งกันเลยพี่น้อง ยัดยัดยัดเนี่ย สามหลังติดปลาอ่อยพี่น้อง หล่อนทุกหลังครับ หล่อนทุกหลังเลย มีอย่างเดียวคือยังเพิ่นว่า คันคนใส่เหยื่อเขียดหลายแล้วมันลึงเบ็ดครับพี่น้อง อาจจะกินหญ้าซาแหน่จักหน่อย กินยากแหน่จักหน่อยนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ หล่อนครับหลังนี้ หลังนี้ โค้งครับพี่น้อง เนี่ยมันหลุดจังเสียตลอดนี่ หลุด คืนนี่ใหญ่มาใส่ทางนี้นั่นติดครับพี่น้องหลังนี้ ติดครับนั่น เอา ไอช่อนครับ เรียบร้อยครับผม ใส่เดียวกันแล้วพี่น้อง เยี่ยม เอา <laughs> ไปรุ่นกันต่อช่วงสุดท้ายพี่น้องนี่ครับ คู่นี้แหละครับ โอ้ย หลอนครับหลังนี้ หลอนพี่น้องหลอน หมอกก็ยังยังคือเก่าพี่น้อง สวยแล้วนะครับ สวยมากแล้วก็ได้ อืมหล่อนครับ ส่วนยังสวบอยู่ปลา นี่ทางแก่ทางเดียวคือเอาเงียอื่นมามาล่องพี่น้อง ขันเงียเขียดมันลึงแล้ว นั่นนั่นนั่น มันติดอยู่น้องติดแล้วนี่ครับหลังนี่ติดแล้ว อือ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 โอ้ตัวนี้โอ้ยหลุดพี่น้อง โอ้ยหลุดโอ้ยหลุดหลุดหลุด ไม่หลุดไม่หลุด โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง มีใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ เห็นยิงๆว่าหลุดไหม <laughs> ยามสามารถเหรอครับผม เอา โอ้สูงงามพี่น้องสูงงามอยู่ นี่นะส้มสวบก็คักก็ได้สวบเสียงปวบบวงในก็ได้ นี่โชว์ครับโชว์ โชว์สักหน่อยครับโชว์สักหน่อย นี่ครับเก็บแต้มครับ สามแต้มมาแล้วพี่น้อง ครับ ไปกันต่อครับผม ยังเหลืออีกครับผมเบ็ดเฮา สองหลังนี่แหละพี่น้องข้างหน้า ขึ้นก็จอบจะกินอยู่ได้มึงนี่ น่ะหล่อนครับเห็นบ่ ตัวนี้ไส้สวยมันขึ้นนี่ตัวที่ผมจอบเบิ้ง มันขึ้นนี่ เอ้ย หล่อนหล่อนหล่อน เอารุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง รุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันครับ เมื่อคืนนี้มันหลุด <laughs> หลังสุดท้ายมันกินท่านได้แล้วยังเข้ามากวนก่อนนั่น นั่นครับ เหยียบร้อยมันตัวนั่นล่ะนี่ <laughs> นั่นนั่น เดือดครับเดือด มาหำ อืม อ้าว ใส่ใกล้ๆกันครับ บิ๊กจิ๋ว <laughs> โอเคครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ แต้มสุดท้ายเฮา จบ ตามจบกันแล้วครับพี่น้อง เบิ่งของเพิ่น ทางล่างเป็นยังไง หลายบ่ เดี๋ยวเราไปชมผลงานน้ำเพิ่นครับพี่น้อง ผลงานของลุงเพิ่นนะครับ ยามมาก่อน อ๋อก็ยามเมดแหละครับปลามากินอยู่อ่าวนี่หลายครับนี่ เทิงๆนี่มันติดปลาอ้อยนี่ เพราะทางนี้เป็นทางสูงพี่น้อง
ได้จักโตที่นี่
นี่ ได้สี่ตัว
นั่นละเป็นกันมายามมันจะได้อยู่หมดคืนว่าจะไป
อ่า แล้วมันกินอยู่นี่นี่กินอยู่นี่มันขึ้นนี่
นั่นละเนี่ย
เพราะว่าป่ามัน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 อยู่สูงมันกินขึ้นกินสูงอยู่
เนี่ยมันจะขึ้นมาพี่แล้วเพราะน้ำมันหมดมันก็ขึ้นมาพี่
อืม
เด็ด
เอา มาเบิ่งป่าเพิ่นครับพี่น้อง เอ้ยพุ่น นี่ครับ อันนี้ อันนี้ซุ่มย่ำเสาบ่นี่
นี่เด้ซุ่มเนาะยังมาเศร้าตัวนี้
อืม
อืมนี่
นี่ครับ
โอ้เดี๋ยวจักตัวปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวกับปลาเข็ง
โอ้หัวที่กี่ลายนี่วะ
จำครับจำ
มันขึ้นมาพี่เมิดปลาดูดิ
พี่น้องครับกามาสรุปผลงานนะครับเสาร์นี้นี่ครับได้มา สี่แต้มพี่น้อง สี่แต้มใส่พ่อกำลังเห็ดปนดีๆครับนี่ครับ ยังจำเลยครับพี่น้องเอาสวยครับสวยสวย เมื่อคืนได้สามแต้ม เพราะว่ามันมันกะคันเขามีเวลามาปักตั้งแต่เว้นมันก็สิกิน เดือดกว่านี้ครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนก็ออกมา ช่วงดึกๆนะครับช่วงดึกๆประมาณ สามสองทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มก็สิได้ใส่เบ็ดนะครับเพราะว่าหาเขียดอยู่ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งมันก็จะอาจจะลึงเงี้ยเขียดนะครับผมอาจจะ ขันมาแก้มือก็จะอาจจะเป็นแบบ เอ่อเงี้ยไม้นะครับบ่เป็นเงี้ยปลาหมอกับเงี้ย เอ่อเงี้ยแกซ่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาเบิ่งมาลุ้นกันว่าน้ำมันสิบกลงอีกบ่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวหาเวลามานะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจทุกคอมเมนต์ นะครับ โอเคครับผมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปครับ หมอกบรรยากาศดีคือเก่าพี่น้องดูสวยแล้วก็ได้